นะครับไม่มีการถ่ายทอดจากทีวีช่องเจ็ดช่องสามช่องเก้า นะครับเราเล่นของจริงกันเลย นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับคืนนี้ชมหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับให้พี่น้องได้รับชมกัน นะครับ เอาให้ไฟลุกได้ที่ก่อนนะครับให้ไฟลุกได้ที่เมื่อกี้ก็กระจายไฟ นะครับมันเป็น ภูเขาอยู่นะฮะกระจายราบนะครับ เดี๋ยวหลายคนนะครับได้เดินลุย แบบชนิดตีนสดๆนะครับ ถ้าไม่ใช่ ศิษยานุศิษย์เดี๋ยวพิธีลุยไฟจบลงนะครับจะมีการแจกผ้ายัน เป็นผ้ายันสำหรับการค้าขายและป้องกันตัว นะฮะวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์ก็จะแจกให้กับทุกคนเลยนะครับทุกๆปี เมื่องานจบลงนะครับท่านก็จะแจกของเหล่านี้วัตถุมงคลให้กับพี่น้องทุกท่าน นะครับที่มาร่วมงานนะครับได้ติดตัวไปนะครับ วันนี้พี่น้องจะสังเกตเห็นได้ว่าพี่น้องชาวมาเลนะครับก็มาร่วมด้วย นะฮะ ลูกศิษย์ชาวมาเลนะครับที่เคารพนับถืออาจารย์ประสิทธิ์ฝากเนื้อฝากตัว นะครับในด้านนี้นะฮะ ทุกๆปีสิงคโปร์จะเยอะนะครับแต่วันนี้มีน้อยนะฮะ ลูกๆข้างหน้านะฮะนั่งนะเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวเขาลุยไฟนี่มันจะ เดี๋ยวก็จะชนมาได้นะฮะนั่งก่อนลูก เออนั่งเรียบร้อยมีเก้าอี้แล้ว เอาเลยครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนะครับบัดนี้ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมว่าก่อนที่จะลุยไฟนะครับต้องมีการประพรมน้ำมนต์ซะก่อนนะฮะเอาพร้อมแล้วก็ไปเลยเดินแบบธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องวิ่งนะครับเออเดินคุณครับเดิน นะฮะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องรีบร้อนด้วย ช้าๆหน่อยนะครับเอาเพิ่มพลังไฟขึ้นไป เพิ่มองศาขึ้นมาหน่อยองศาแห่งความร้อนนะครับ เดินนะครับเดินเลยเดินไม่ต้องวิ่ง จะร้อนจริงๆเราก็ทนได้ นะนะเห็นปรบมือหน่อยพี่น้องครับ นี่ครับคือขวัญกำลังใจ นะครับให้กับผู้ที่ทำหน้าที่ลุยไฟ นะครับ ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งเดินครับ เดินแบบเราเดินแฟชั่นโชว์เลย นะฮะ ไม่ต้องวิ่งนะครับ รับประกันเมื่อประพรมน้ำมนต์องค์ที่เรา นะครับเดินไปเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับปรบมือหน่อยสิครับคนที่เดินปรบมือหน่อย คนที่วิ่งเราไม่ปรบนะครับเราไม่ปรบเออเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่าไฟจะร้อนยังไง ร้อนแค่ไหนลูกศิษย์ของอาจารย์ประสิทธิ์ทนได้ เห็นไหมครับทนได้พ่อครูลุยไปแล้วอ้าวพ่อครูลุยไป นะครับ เอาละครับ ให้อาจารย์ประสิทธิ์บริกรรมคาถา นะฮะเดี๋ยวจะได้อัญเชิญเกี้ยวพระแห่รอบกองไฟเลยเห็นไหมครับเดินครับเดินเดินเดินอ่าปรบมืออีกครั้งสิครับคนที่เดิน ครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือในวันนี้ พี่น้องเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อย่าเพิ่งตกใจ จิตใจของเราให้มั่น นะให้มั่นจิตใจของเราต้องมั่นยึดมั่น นะครับนี่พ่อครูเดินไปแล้วครับพ่อครูเดินไปแล้ว นะครับ ท่าน พ่อครู เดินลุยกองไฟ นะครับ เอาเห็นไหมครับพี่น้องครับ ว่าไม่เป็นอะไรอันตรายไม่เกิดขึ้นนี่ครับคือสิ่งมหัศจรรย์นะพี่น้องเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งในพิธีลุยกองไฟ ที่จะมีการลุยกองไฟกันทุกปีเลยทีเดียว นะครับพี่น้องเห็นไหมว่า ท่านอาจารย์ได้บริกรรมคาถา นะครับ ได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างดีจนกระทั่งท่านเองก็เป็นที่ รักเคารพของบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยมาเลเซียสิงคโปร์เห็นไหมครับ เริ่มเลยครับเริ่มเลย อ่า คน ว่าในพระลุยไฟ นะครับ เพื่อแห่ไฟที่ตรงนั้น นะครับพี่น้องชาวมาเลเซีย นะ พี่น้องชาวมาเลเซีย อ้าว เห็นไหมครับว่าต่อแถวแล้วเลย นะครับ อ้าวบัดนี้อัญเชิญพ่อครูนะครับพ่อครูฤาษี พ่อครูฤาษีตาไฟ นะครับไฟลุกโชติช่วงชัชวาล นะครับ เอาละครับ บรรดาลูกศิษย์ของท่านนะครับที่พากันเดินทางมาไกลเหลือเกินนะอยู่ชลาบ้านอยู่กรุงเทพบ้างอยู่จังหวัด นะครับอยู่หลายที่ มาเอาเห็นต่อไปเดิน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 อันตรายพี่น้องเห็นไหมครับว่าเดิน หน้าไปเลยอาเทพให้ลาย เทพให้ลาย นะครับเทพให้ลาย อ่าเอาละครับเดี๋ยวอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ รับของแจกจากอาจารย์ก็คือ